คิว ซี กับบุรีรัมย์เอาไปแล้วอย่างละสล็อต
พูดเยอะ
เฮ้ยมี เอ็ม เอส ซี นี่หว่าเย็ดลูกกูลืม เอ็ม เอส ซี ไปเลยเหลือสองสล็อตแล้ว ขึ้นมาน้องรัก
เฮ้ยพี่โฟกเต้นอยู่มาเลยดูอีก โฟก
ไม่พี่พี่จะได้เช็คว่าในเมืองมีเปล่าเหินเหินดูไฮกาวกันนึกออกปะ
โห
นึกออกป่ะนึกออกป่ะ นึกออกป่ะนึกออกป่ะ
พี่ขับเส้นหลักนี้ได้ปะเนี่ย
ได้พี่
เจ เอาเลยนะ
ได้ได้ได้ไม่มีโค้ดมันมีแค่เอลโปโซที่ผมมา
โอเคครับ
สวัสดีครับ
ปื้มแล้วมาอยู่ๆมาตื่นสายปกติมันตื่นสิบเอ็ดโมง ฮะ
ไม่บอก
ได้ไม่คุยกับกู
ก็หนูไม่รู้ พอพี่พอ
ครับผม
จะไปงั้นแหละ
สวัสดีครับ
เออเหรอ
พี่เจวันนี้คนดูเยอะนะสวัสดีครับ
อ้าวได้
พี่เหรอครับไม่เกี่ยวอะอันนี้ผมว่าไม่ใช่แต่ผมเริ่มเขินก็อีก
พี่เรา
เยอะๆลง
ขอรถผมจะไปฟาร์มไฮรูท
ไหนเรารถอยู่ไหนอะอ๋อมึงเอารถไปกูลงเองโอเค
พี่อย่าลง พี่ลง
ได้ มันให้รู้ทุกที่แหละพี่ว่านะ
ไม่ตรงนั้นไฮรูทกว่าผม
พี่ได้ปืนโปรดพี่แล้ว
ตรง
ไม่รู้ป่ะเพื่อน อุ้ยคุณแปดอู้
ขอหนูเอาหนูเอา
อู้เฮ้ยเล่นอยู่เอาอะไรเหรอ
ต้องให้พี่ไกด์สอนวิชาปั่นๆนะ
โอ้โหมินิสามกระบอกเย็นเลย
ผมอยากให้ทุกคนเห็นพี่ไกด์ตอนอยู่แคมป์มาเลย ยอดอะ
เจ็ด
เอ้ยพี่โฟกตอนผมตอนผมเคยลงวันเตะผมลงตรงที่พี่อยู่เลยนะเว้ย
หนึ่ง สวัสดีครับน้องดีขอบคุณพี่สุริศักดิ์ห้าสิบดาวด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ใช่มันโคตรรวยนะพี่
สาธุพี่พี่ไก่เขานั่งนั่งเก๊กอยู่ครับเดี๋ยวเขามาแล้ว
ดมหนังสือไม่ได้ดมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว โชว์ตีลังกาหน่อยอะไรตีลังกาอะไร
ไม่ถึงเสียใจ
ยิง คิว ซี เรียงตัวหน่อยพี่เมื่อวานบังอาจทำผิด
เพราะเราทำตัวเราเอง
เก็บเก็บความแค้นไว้โปรลิกฮะ
รักก็คือรัก
แต่อย่าไปยุ่งกับ คิว ซี เลยสู้ไม่ได้
เฮ้ยแป๊บนึง คิดว่ามีคนอีกแล้วไม่ใช่
ชิคแพดเหลือนะเก็บไว้ให้อยู่
เฮ้ยขอบคุณคุณออมสินด้วยนะครับสำหรับการ subscribe เดือนแรกขอบคุณมากครับ
อย่าลืมพี่เจมส์ซิมเมอร์คนใหม่
เออเลยพี่เจมส์ติมเมอร์
กูไปแล้วเลิกพี่ไกด์เล่นแทนผมหน่อยดิ
เอ้ยทำไมอ่ะ
<laughs>
ไม่ชอบชื่อนี้เหรอ
ไม่
ไข่โดพี่ไก่ผมไม่เคยบอกเลย
โดนอะไรวะ โดนอะไรวะเจ๊เขาบอกอะไรวะ
บอกเลยตู้เย็นพี่ไก่เขากล่าวหาผมว่ะ
เย็ดหน้าอย่าพูดนะพี่ชาย
<laughs>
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 เปิดกล้องบ่อยๆได้เลยครับคุณส้มๆ ผมเขินกล้องอะเด
stream ตอนซ้อม stream ครับ
ทำไมพี่ต้องเหล่ผมอ่ะพี่ไก่
เชื่อเจอมินิอย่างเยอะเลยยัดลูก
อ๋อกดผิด
โดยเรียนโฟร์แผ่นนี้
เฮ้ยผมพร้อมแล้วอ่ะผมเลยจัดอ่ะ
จริงๆถ้าบอลต้องแบบตรงๆเลยมันสู้ไอเบริวไม่ได้นะ
ของเธอกับฉัน
แต่เรื่องระยะมันจะมีความดีดมากกว่าไอเบริวอะ เอ็ม โฟร์ ก็ยังจะนิ่งกว่าเหมือนเดิม
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าสู้ได้หรือไม่ได้
แล้วแต่คนถนัด แล้วแต่คนถนัด มันสู้ไม่ได้จริง
เดี๋ยวผมจะทำให้ดู
เกมมันตัดจบเลย
ผมจะทำให้ดูไง
เฮ้ยใครเอา cheek pad เปล่าทิ้งกันนะ
เอาครับ
นี่ ไป I'm ready แล้ว bro
โป๊ผมเอา
ครับเจ
ลองหนูเอาด้วย
เอาเด็กเอ็นนะเดเราอะ
ครับแมนดิ
ไปด้วยไปด้วย
ช่วงนี้ของขาดด้วย
ผมไปรับผมไปรับเรามอไซค์แว้น
บอกแล้วหนูไหม
ไอ้แคมป์มึงอยู่ไหนนะคลองสองปะ
ของสามพี่
แล้วตอนคืนกินอะไรกันนะ เออซื้อที่ตุนไว้
ตอนกลางคืนเหรอ ซื้อตุนไว้พี่
ผมกินที่บ้านอ่ะผมกินที่บ้านอ่ะ
แต่แต่ผมแต่ผม แต่ผมมากินมาม่าพี่โฟกไม่รู้จะกินอะไรมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรขายอ่ะ
ครับ พี่ปื้มยังไม่ stream พี่ปื้มไม่มีตีเล่น
โอ้ย
ต้องชนแก้วหน่อยแล้วว่ะ
มาดิพี่โฟกเดี๋ยวจ๊อบจะมาเนี่ยจ๊อบ
มาดิพี่โฟกโห
ไอ้คอร์สมาวันไหน
มาเมื่อไหร่วะ
โอ้อยู่ทุกวันไม่อยู่อ่ะ
มาทุกวันอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็มาเนี่ยพี่โฟก
เอาเหรอเออเออเออได้ได้
เข้าวงยังไงพี่โฟกขับดีกว่าผมอยากเป็นคนซ้อน
จัดไปดีครับอ้าวแต่เอาอันนี้ไปก่อน cheek pad
ไอ้จ๊อบบอกจะมายังไม่มาเลยพี่โฟก
เออก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอไปรอบรอไปรอบ job อะรอไปรอบ job รอบคิวอะ ไปนอนสักหนึ่งวันเดี๋ยวหาวันว่างก่อนนะ เดี๋ยวขอดูคะแนนโปรลีกก่อนนะถ้าคะแนนไม่ดีก็น่าจะซ้อมหนักอะ <laughs> ถ้าคะแนนดีก็พักได้หนึ่งวัน
วันนี้เหรอครับ มาดูก่อนครับวันนี้ดูก่อน ดีครับถึงก๊อต
พี่ไกด์อยู่แคมป์เป็นไงบ้างครับ
วันนี้วันนี้วันนี้ไม่น่ากลับบ้านครับวันนี้จะเก็บ skill ครับ
ก็ เหมือนอยู่ใน stream เลยอะ
ผมต้องเก็บ skill เก็บ skill
ไม่เหรอคือกูคือมึงจะเป็นมึงจะแบบเจ้าแมนไหมล่ะแบบ ลุกไอ้เหี้ย
อะไรเหรอพี่
คุยใน stream อย่างนิ่งเลยด้วยแล้วพอแบบหลัง stream เต้นในห้องน้ำอย่างเงี้ยเหี้ย คุย เหี้ยเหี้ย
เฮ้ยประตูเบิดประตูเบิดขึ้นมาประตูโบสถ์เปิดไปแล้ววะ
ตัวโบสถ์พี่ใจเย็น
ประตูโบสถ์เปิดไปแล้ว
พี่โค้ชพี่โฟกจอดจอด
จอดตรงไหนเนี่ยเหรอ
ปั๊มมันเอง
ตรงไหนเต้า
บอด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 
เฮ้ยซ้ายซ้ายโบสถ์อีกตัวหนึงซ้ายโบสถ์อีกตัวหนึง ซ้ายโบสถ์ตัวหนึง
เย็ดเครถกูเป็นไรขับช้าจังอ่ะเอ้ย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งขวาดาว
เอาแม่งดิเอาแม่งดิเจคำไว้แล้วกันพี่ช้อนใต้เนิน
เฮ้ยเจอข้างหน้าเลยเจเพื่อนเจมข้างหน้าเลยมีตัวนึง
เฮ้ยข้างหน้ามึงตัวหนึ่งกูได้เห็นแล้ว
ตรงไหนวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมองมาทางกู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 
เออประมาณห้าสิบเมตรเจ็บเลย เออนั่นแหละนั่นแหละขวาขวาพี่ฟอกอะ
โอ้เย็ดแม่
เฮ้ยพี่โฟข้างหลังมา
ดีนะกูใส่แม็กดำไอ้สัสไม่งั้นกูตายกูกดไม่ลงว่ะ
มันมีตี้อีกตี้หนึ่งมา
มันวิ่งเข้าบ้านเหรอ
ตายหมดตายหมดเย็ดแม่เกือบกดไม่ลงเบลิว
สวย
เฮ้ยขับกลางถนนเลย
อีกตี้หนึ่งอันเนี้ย
เนี่ยคือคือคือผมพยายามกดแล้วเว้ยคุณผู้ชมแต่มันเป็นแบบ
กูโดนใครๆเขาว่ามามาใกล้ๆไอ้เจ
เห็นป่ะว่ามันดีดอะ
ใครขอกูมาวะ
เชี่ยดีนะมีแม็กดำไอสัตว์ไม่งั้นกูตายเย็ดแม่ อย่างชอบเลย
ก่อนนะ
เดี๋ยวลอง พึ่งคอมเพนดูฮะ
เฮ้ยไอสัตว์มึงเห็นตรงโกดังเปกาโดป่ะใส่กันอยู่อ่ะ ตรงเนี้ย
ต้องมาเก็บของก่อนวะ
ไปดิ
ข้างบนสามศพเลย
เฮ้ยตี้ที่ขับไปถนนโดนลูด
เฮ้ย
แล้วใครขอใครขอเรามาวะแมน
ไม่รู้อ่ะเพื่อน
บ้านมาร์คสี่ซัดกันเฮ้ยบ้านมาร์คสี่ซัดกันว่ะสองตีอ่ะ
ใช่
มาร์คสี่นี่คือบ้านโง่ไปเจคล้ายๆสลัมป่ะ
อาเบเรล ใช่ใช่ปะน่าใช่ปะ
ใช่ใช่
ไปไปเจ
ไปเลยเดี๋ยวกูไปกับพี่โฟก
โหรถกูขับโคตรยากไอ้เหี้ย
กิฟแดงอะครับ ใช่เหรอวะ
เฮ้ยไอ้พิงม็อบอะไรนี่มันคือทีมไอ้นี่นี่หว่า
เฮ้ยเจ๊ เหรอต้องกิฟแดงเหรอ เออเดี๋ยวผมลองคอมเพนก่อนจริงผมว่าไม่น่าเกี่ยวกับกิฟแดงหรอก
ยัง
เฮ้ย
สามเหลี่ยมกระแดงทำงานคล้ายกัน
ใจเย็น
เดี๋ยวก่อนนะบ้านนี้มี
มีปะ
มันอยู่บ้านบ้านมาร์คสี่พี่มันอยู่บ้านมาร์คสี่
เจม บ้านมาร์คสี่สองตี้จะซัดกันอะ
ทักก็เสร็จแล้วพี่เหลือตี
อ่า
เอาเหรอ
เดียวแล้ว
มาร์คหนึ่งก็มีคนนะพี่พอก
โอเคครับพี่จอดเนินนี้แล้ว บ้านฝา ออกมาตัวหนึ่ง น้องหนึ่ง บ้านฟ้าน็อก
ตามไปแล้วนั้นหนึ่งอยู่บ้านซ้าย
ค้ำให้หน่อย
วิ่งไปบ้านขวาตัวหนึ่งวิ่งไปบ้านฟ้าโดนนั้นหนึ่ง
ซ้ายซ้ายซ้าย
หมดแล้วฮะ
สวย
ไป
สวย
ไหนบ้านมาร์คหนึ่งอ่ะ
น็อกน็อกน็อกบ้านมังหนึ่งน็อก
ยันลู
วิ่งไปชุบอ่ะ
เฮ้ยเฮียมีคนเอาเราอ้อมตีหนึ่ง ไปเคลียร์บ้านเราหนึ่งก่อนเลย
อืมมีกี่ตัววะเห็นแค่สองอะอยู่บ้านสองชั้นอะ
ไอ้เหี้ยน้ำมันหมดโอ้โหสุดยอด
ขึ้นชั้นสองแล้ว
พี่พกผมผมน้ำมันหมดว่ะ
ครับ บ้านขาวสองชั้นสองตัว
โอเคพี่มันอาจจะครบตีก็ได้นะผมไม่รู้อะ
เออเป็นไม่ได้เป็นไม่ได้
ทุกคนแล้ว ยังไม่อัพยังไม่อัพครับช้า
วิ่งออกขวาตัวหนึ่งวิ่งไปบ้านอิฐตัวหนึ่งสองชั้นยังอยู่ตัวหนึ่ง
โอเคพี่
พี่ว่ามีแค่นี้ว่ะ
แค่เราใช่ไหม
น้อยอ่ะ สองชั้นตัวหนึ่งอิฐตัวหนึ่ง
เฮ้ยเจมส์เดินหน้ามึงเดินหน้ามึงมากู
เออเห็นละ
มันออกมาเอาเหรอ
เฮ้ย ยึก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 คุยอะไรวะ
มันเดินออกมาเดินออกมาดูเฉยๆไม่แมน
เห็นละในบ้านตัวหนึ่ง
อ้าวประมาทเลินเล่อเหรอ โอ้ยยัดแม่เอ้ย
ทนายนะเจมส์
เออ
ยิงไม่โดนว่ะ
อยู่ในบ้านตัวหนึ่งนะเสื้อเหลืองอะ
ไม่อยู่ไม่อยู่แล้วเสื้อเหลืองไปเนินแล้วเสื้อเหลืองโดนสองเม็ดสามเม็ดเสื้อไม่อยู่แล้วแมนสามเม็ดสามเม็ดแล้วเจ็บมากเสื้อ
ไม่ ยังอยู่เลยเออนั่นแหละนั่นแหละ เออโอเค
มันยังอยู่เนินอยู่นะเว้ยเจ
เหลืองอะ ใต้ตีนเจเจ mark mark หนึ่ง
มันวิ่งออกไปไหนแล้ว
mark หนึ่งมันไปซ้อนเพื่อนว่าใครระเบิดใส่กูอะแมน แมนพี่โดนตีพี่โดนตี
ไหนวะ
เฮ้ย
เจย
ไอเจเราต้องกลับไปช่วยพี่โฟว่ะ
ไม่ใช่ไปบ้านน้ำเงินเลยฟ้องบ้านน้ำเงินออกซ้ายไปผมไม่ได้ออกซ้ายไป
บอก
ยิงให้อยู่พี่โฟกเจ็บเจ็บตัวนั้นเจ็บสวยพี่
เพื่อนมันเปล่าวะ
ใคร ใครเขามาวะเนี่ยไอ้เฮีย
อาจจะใช่
อยู่ตรงสโมองตัวหนึ่งไอเจ หันมาดูช่วยดูหน่อยนะ
ได้
พี่โฟ
ซ้ายไม่มีเลย
พี่รอแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ไฟมัน
มันอยู่โซนขวาหมดเลยเว้ยซ้ายแม่นดูได้หมดเลย
เออมันอยู่โซนขวา โอ้ยเฮ้ย
แม่
แป๊บแป๊บแป๊บกลัวมอไซค์ไปช่วย
โอ้มันมันดัน
กูละโคตรเบื่อเลยที่เจอ
ใครแม่งมาตีกู
มันมันดันแล้ว
ซัน
ไอ้สัส
สองตัวมีแค่สองตัวเจมเล่นก่อน
เจแมน
เล่นเลยเดี๋ยวกูคานไปทางฝั่งเพื่อน
คานคานมาฝั่งเพื่อนเออพี่พี่มาซ้อนมึง
ออกขวาสองตัวเลย เจ็บมากตัวหนึ่งมันจะเข้าสโมองตัวหนึ่งนะ
พี่พงษ์เล่นก่อนพี่พี่พงษ์เล่นก่อน
บอกเล่นก่อนผมมาแล้ว
ดูแล้วดูแล้ว
เดี๋ยวผมเป็นคนช่วยให้ฟอก
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เดี๋ยวตัวขวาต่ำ
พี่ดูซ้ายอยู่ล็อกขวาต่ำไว้
เจพี่
เฮ้ยมานะพี่ เจ็บมาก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 เลือดแดงเลย อยู่เนินที่กู mark เนี่ยเนิน
น่าจะ
ข้างหน้ามันต้องปั๊มยา
เจ็บมากแมน
สวยเชี่ยผมน็อกเองได้ไงวะคุณผู้ชม
เฮ้ย โหโดนวง
โอ้โห
โหไม่ทันไอ้เหี้ย
โหด
เฮ้ยเอ้ยโทษว่ะเมื่อกี้มันน่า
เว้ยเอ้ย
แต่มันอะไรเลย
ชวนให้เจมเล่น
กูโดนไอ้เหี้ยบ้านมาล้วงไงแม่งเลยแบบเสียเวลามาช่วยไม่ได้เว้ย
ไอ้เหี้ยผมละโคตรเบื่อเลยไอ้เหี้ยพวกเทพสไนเนี่ยไอ้สัสเออ
เฮ้ยมีรถขับตรงถนนเห็นป่ะทุกคนร้อยเก้าห้า
เออเห็นละ ความฝันเส้นถนนเราไป
พันหนึ่งด้วย ผมว่าผมต้องไปเก็บของก่อน
เย็ดเค มาตีกูตัวเดียวด้วยนะไอ้ตัวนั้นอะ
ใช่มันเพื่อนกันเว้ยพี่
ไอ้สัตว์
เฮ้ย
อ๋อ
เจ็ดแม่แม่งเคาะเรา
มันยิงเรา
มันเข้าบ้านเก่าเราไปแล้วอะ
ด้วย
ใช่มันเข้าบ้านเก่าเรา
เรามีรถเหลือป่าวะ
เว้ย
เฮ้ยผมมีรถมันอยู่
มีเกาะเหลือปะ
แล้วมีรถขับมาอีกเนี่ยพี่นอกถนนเนี่ยมาร์คหนึ่งผมมามีอีกอะ
เออเห็นละ
เราเราไปเข้าล้อได้นะเว้ยพี่ผม
แม่ชอบเลย ครับ
นี่น่าเป็นเพื่อนมันนะ
เฮ้ยเหยียดแม่เออแล้ว
โป๊ะ ล็อกวะเนี่ย
ไม่น้องไม่น้อง
รถรถมันอยู่ไหนวะ
ก่อแตกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะไปรับแมนที่บ้านมีเหลืออีกคันหนึ่งด้วย
โอเคโอเค
มาไปกับผมก่อนคนหนึ่ง
พี่ฟอกไปแล้วเดี๋ยวผมไปเอารถ เฮ้ยมันยิงกันน็อกเองนะมันรับกัน
แมนมียาปั๊มพอป่ะเนี่ย
อ๋อมันมันมันจอดกลางทุ่งเมื่อวานน่ะ ชัดเลย ใช่เหรอ มีอยู่ห้าอันผมลงไปแล้ว
เอาเจมเอาเจมไปรับเดี๋ยวหรือว่าแมนมีรถใช่ปะ
แมนมีรถปะ
ผมมีรถอ่ะ
รถขับได้ป่ะน่ะแมนมันขับยากนะเว้ย
แต่ว่ามันขับยากอยู่นิดนึงอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปรับแมน
เจมปล่อยพี่เลยปล่อยพี่เลยไปเลยไปรับแมนเลยกูวิ่งเข้าเมืองเอง
ไอ้ผมลองตัดกลางทุ่งไปอยู่เผื่อได้
อ๋อกดผิด
ไอ้เหี้ยเอ้ยวงแม่งก็เสือกเร็วด้วย อย่างชอบเลย
ปั๊มยากก่อนทีหนึ่งก็ได้นะเจม
เชื่อมึงจะตายกันนะนะมึงขับเข้าวงไปเลย
โอเค
ไม่ใช่แค่มึงหรอกกูด้วยสัตว์ เชื่อกูต้องใช้รถวะ วัดใจไปเลยแล้วกันยัดแม่
เฮ้ยเจมขับไปหน่อย มาแบบมา
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ตายก็ตายเว้ยแรงไม่ลดไรสัตว์
Okay.
มันยิงจากโซนโกดังวะ ฆ่ากูดิเย็ดแม่
นี่ครับเก้าเอียว ขับไว้โลหมดเลยเยอะหายครับ
อะไรนะพี่โฟก
เว้ยมีคนดักหน้ากูไอ้สัตว์เฮ้ย
หมดเลยครับ
ใช่เหรอ
ตรงนี้ตรงนี้มีคนดัก mark สี่ไม่ใช่สี่ดิตรงสี่นี้ ชอบเลยเต้า มึงไม่เข้าวงเหรอมึงขับไปเลยขับออกขับออกเวนี้ได้ปะขับออกตามกราฟพี่อะปลอดภัยกว่า
ได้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 ข้าบอกขวาแม่นะ
เออขับออกขวาไปโอ้ยเย็ดแม่ไม่มียาด้วยสัตว์ ไม่มียาน้ำดิพูดผิด
เฮ้เจ้าแมนเราต้องลุ้นกันข้างหน้าแล้วว่ะ
จิ้มโกดังก่อนก็ได้เจมขวา
โอ้อย่าตีเถอะขอร้องขอกูเล่นเถอะ สวยฟอก
วอลแตกก่อนแล้วกัน
เฮ้ยบนหัวเราเลยป่าวะไม่ใช่ไม่ใช่เสาไฟอะ
ขอร้อง
เฮ้ย
โอ้ยยันแม่วงไม่เข้าก็อยากชอบ เอาตายวงไปดิยันแม่ยิงกูไม่โดน
ผมยาน้ำเยอะมากนะใครเอาเปล่า
เฮ้ยมีสามขวดละ
เอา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 
พี่โฟกโกดังข้างๆเรามีคนนะเว้ย
โอเคพี่ขอยาน้ำหน่อยมีเกาะเหลือปะ
เราอาจจะต้องไปฆ่ามันนะผมดรอปไปแล้ว
เกาะศูนย์ว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย คุยอะไรวะ
ตรงรถเลยแมน
สองตัวสองตัว อุ้ย
เย็ดเท่ผมโดนสไนยิงว่ะ
ชุบดิ
แล้วมันยิงตัวผมดาวได้ไงวะ
ตั้งใหม่ก่อนพี่พก
กูค้ำให้แมน
จบละ น้องต้นหนึ่งได้อยู่
วนซ้ายตบแม่งได้เหรอวะ
ได้ได้พี่
ได้พี่มันมันมีสองตัวเดียวถูกปะ
ยายาน้ำอยู่ไหนเจม
ผม drop ไปตรงตรงตรงแมนอะตรงแมนนู้นเลย
เนี่ยเนี่ย
แมนระวังข้างบนนี้ด้วย mark สี่
เอ้าใครมันล็อกอยู่ตรงนี้วะ
เออมันน็อกวงอะเด mark สี่อะ
บูมอนเตอร์ที่ผมยิงน็อกไว้ปะวะหรือไม่ใช่
เฉย
พร้อมยัง
พร้อม smoke วนซ้ายตบมันได้ปะ
ปะ
ออกนอกวงได้วะ
ไม่ได้เอามาเจ็บฟรีพี่
กูไม่มี smoke ละเอาแม่งตรงๆอะไรเฮีย ตายก็ตายแล้วสัตว์
โอ้พี่จะโดนโกดังยิงนะเนี่ย
โอ้ย
มัน
โอ้โหนัดแรกเข้าหัวอย่างชอบ
พี่หาไม่เจอว่ะเจม
หนีไปไหนวะ
ได้ครับเล่นแรงครับหนึ่งร้อยครับเปิดหนึ่งร้อยครับ
แค่เกาะพี่ไม่ดีเลย แม่งเซอร์ไพรส์กู
ไอ้เขี้ยผมตอนนี้อานัดแรกเข้าหัว
เฮ้ไอสัตว์กูโกรธไอ้เหี้ยนั่นแล้วอะ
เย็กแมม
ระวังเจอแล้วพี่โฟข้างหน้า
เออ
น่าเจออยู่แล้วมันมีสองตัว
ไปข้างหน้าซ้าย นู่นนู่นที่พี่ mark วิ่งตามมาได้ mark สี่
ออกซ้ายขอบวงเรื่อยๆเลยเจมส์
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ mark สี่กดหัวมาได้เลย
เดี๋ยวพี่จะให้ผมยิงปะ
เจเจมยิงได้เลย
ยิงเลย มันมีสองตัว
เหลืออีกตัว
ไกลไกลไกลเจมส์ไกลไกล
อีกตัวหนึ่งหน้าพี่ปะ
ไกลไกลไกลมี
เพราะผมโดนบ้านยิงว่ะ
มันอยู่ไกลๆเลยลายเดียวกันนั่นแหละแต่มันอยู่นี่อะไรอะเลขสามอะ
วนซ้ายมาวนซ้ายมาวนซ้าย
พี่โฟกมันมองพี่อยู่อ่ะซ้ายซ้ายหลุมซ้ายนั่นแหละพี่
เออเนี่ยกูกดหัว
เออนั่นแหละข้างหน้า
นั่นแหละตรงนั้นอ่ะใช่น่ะพี่เจอมันแล้วซ้ายมือซ้ายมือ
มาได้เลยฮะ
เออตรงนั้นแหละพี่ตรงซ้ายอีกเออนั่นแหละพี่
เห็นแล้ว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 
เฮ้ย
เจมบ้านยิงว่ะพี่ไม่มี smoke ให้ว่ะ
ตรงนี้เล่นได้หมดเลยผมจำได้ตรงนี้เล่นได้แถวๆนี้
เฮ้ย ไอ้เคใครแม่งยิงผมวะไอ้สัส
เชี่ยเจมรอดปะวะไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่มี smoke ช่วยด้วยอย่าแม่เดี๋ยวพี่ค้ำบ้านให้กูค้ำบ้านให้ค้ำบ้านให้
เจมเลขสาม ไม่รู้ว่าไปได้ปะ เจมต้องไปแตะข้างบนก่อนปะพี่
ใช่ผมต้องกลับไปเล่นทางผมละ โฟกโชคดีนะ
โอเคครับ ซ้ายก็มียัดมา หมวกเกาะกู
โคตรคิดถึงมอไซค์ผมเลยว่ะไอ้เหี้ย
เออ ผมจำได้ว่าตรงนี้เล่นได้
เออหน้ามอไซค์มาว่ะ
เลขเลขสามเล่นได้พี่ฟอก
แต่ตอนแรกจะตบมันไง
พี่ฟอกไปเล่นเลขสามก็ได้นะขาดไปเรื่อยๆได้อยู่
คานได้ป่ะบ้านน่าจะเปิดมุมบ้านป่ะเวที่พี่คานอะ
ไม่รู้อ่ะพี่
มันอยู่ไหนวะเพื่อนมันไหนเจ
ต้องไปหลุมนั้นอะ มันตายหมดแล้ว
อยากให้พี่ปักหมุดตั้งค่าในเกมอะครับ
โฟกผมอาจจะต้องตายแล้วว่ะพี่ชายเจอกัน เฮ้ยผมจะรอดแล้วว่ะพี่โฟก
เอเดอาหน้ามึงอยู่ตรงไหนอะเอเดอาอยู่ตรงไหนอะเจม
รอดแล้ว ฮะ เอสอาร์
เอเด
เหรอ
เออที่ยิงอะ
น่าจะโกดัง
ผมรอดแล้วพี่โฟก
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่กำลังไปเจมพี่รอดเหมือนกัน
เฮ้ยมาชาร์จบ้านกันปะเนี่ย
พี่กายตื่นเหรอครับได้ติ๊กอีโคเลคชั่นไหมครับ เอาในเกมเหรอครับเอาในวินโดว์เหรอครับติ๊กครับ
มาชาร์จบ้านกันปะเนี่ยพี่โฟก
ซื้อมาครับ
ไม่รู้ว่าเจมพี่นอนอยู่ <laughs> พี่กำลังคานไปเขาเรื่องนี้ก่อนแป๊บนึง
ครับซื้อมาครับ
ถ้าเกิดมันมาพี่อาจจะวิ่งมาหาผมได้เนี่ย
เออเอ้ยใช่วะพี่วิ่งละ
เออไปชาร์จกันพี่โฟกมา
เฮ้ยแป๊บนึงกูเสือกละ
มาหลุดผมเลย
ได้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  โหในบ้านเย็ดแม่ยิงไม่โดน เว้ย ชาร์จว่ะ
หลังสองชั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่สองชั้น แล้วก็หลังบ้านสองชั้นอีกตัวหนึ่ง
โอเคงั้นพี่ดูมันไปนะผมจะไปดูโกดัง
พี่มาเสือกได้พี่มาเสือกได้
จัดไปพี่โฟก ขอไปแจมโกดังเอาคืนก่อนอุ้ยกระสุน
โอ้เย็ดแม่โดนหัวตัวเหรอวะ
นี่คือสิ่งสำคัญ
โอ้ยเอ้ยคิวกูแท้
ซื้อในเว็บ eBay ครับสีขาวซื้อในเว็บ eBay ครับ
ทำไมมันเงียบอย่างวะพี่โฟกผมไม่เห็นสักตัวเลยอะ
ๆวนวนวนมาช่วยอีกตัวหนึ่งวนมาช่วยอีกตัวหนึ่ง เจมพี่จะเอาแม่งละ
โอเคงั้นผมลงมาช่วย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับ
มันซัดบ้านสองชั้นนัวๆเลย
โอเคผมลงมาช่วยแล้ว
มีเกาะให้กูอุ้ยสุดยอด สุดยอดมาเย็ดแม่จุติ
ซื้อจากเว็บ eBay ครับ
พี่โอผมจะเข้าบ้านยาวนะ
ได้ครับ
ใช่แล้วครับเจเจ
เฮ้ยเย็ดแม่เห็นกูจริงดิเออไอ้เหี้ยเจมส์หน้าพี่สองตัว
ตรงไหนวะพี่
เนี่ยที่พี่มาร์คสี่ โอ้โหเย็ดแม่ตามึงดีเกิน
ในบ้านมีปะเนี่ย
ในบ้านไม่น่ามีแล้วมันน่าจะอยู่ตรง mark สี่กัน ควยกูจะมา stealth อดแดกแล้วไอ้สัส
ผม
อย่างบนบ้านเจ็บไหมเหรอ
เฮ้ยในบ้านมีเว้ยพี่โฟก
เหรอ
ได้บนบ้านมีเดี๋ยวผมขึ้นหลังคานี้ก่อน
เอ้ยเซ็งว่ะเมื่อกี้จะได้แล้วสองตัว
ผมจะขึ้นหลังคาให้พี่โฟกรอแบบ
คนละตีกัน
เนี่ยผมไม่ได้เก็บกระสุนมาเหรอวะ
ข้างบ้านน้องหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ ผมจะโดดถึงหลังคานี้เปล่าวะ
ในบ้านเหลือตัวหนึ่งแล้วก็นอกบ้านเหลืออีกตัวหนึ่งเจม
เกม
แม่
ผมชาร์จบ้านให้ดีกว่าพี่โฟกผมต้องช่วยพี่แล้วอ่ะ
พี่บอลแม่ง รอดรอดรอดชีวิตว่ะ
เอ้ยเจม
มันอยู่ชั้นสองปะ
พี่ช่วยไม่ได้นะใช่ชั้นสองพี่ช่วยไม่ได้นะพี่ไม่มียาเล่น
เอ
เจมจะชาร์จเลยก็ได้หรือจะรอมันออกก็ได้วงเรา กูมีเลือดแค่ครึ่งหลอดอะได้แค่คำละ
อ่ะผมรอดีกว่า
กูอยากห้าวมันนิดนึงว่ะ พี่เองเจม
จัดไปพี่ชายแล้วผมจะไม่ช่วยผมจะไม่ช่วยพี่นะ จะอยู่บนหลังคานะโอเคปะ
อุ้ยหัวแตก
วิ่งเข้าหัว
หัวแตกอยู่ตรงนี้เจมมาร์คสี่
มันตาย มันโดนมันโดนมันโดนอีกที่หนึ่งมารับ
เฮ้ย ผมปีนไม่ได้แล้วว่าหลังคา
หมดยังวะแมนสรุปหมดยัง
มันเหลืออีกตัวหนึ่งเว้ยพี่เพราะมันเป็นเศษใช่เหลือเศษตัวหนึ่งแล้วก็อีกตี้ใหม่มันมันมารับด้วยเมื่อกี้
เป็นเศษใช่ปะ อ้าอย่ายิงหนู
แม่ซื้อจาก eBay รวมค่าส่งแล้วเท่าไหร่ครับประมาณหมื่นกว่าครับ
โอ้พระเจ้า
กำแพงพี่ไก่ไอพี่โฟก
วิ่งมานี่เรา
พี่ดูผ่านให้ได้
เก็บไว้ ใช่กำแพงเก็บไว้นะ
กำแพงบ้านสองชั้นใช่ปะ
กำแพงนี้พี่ mark mark หนึ่ง
ไม่ใช่กำแพงหน้าบ้านเลย เลขหนึ่งเลย
โอเคโอเคโอเค พี่ดูผ่านให้ได้เอ้ยกูได้กูได้ เนี่ยแหละไอ้สัตว์ทำเป็นยิงกูแม่นยัดแมมพี่ต้องไป
แล้วก็เหลือตรง
มันโดนมันโดนข้างบนกดนะเว้ยมันมันไหลไปตรงเลขสามแล้ว
เก็บศพวะ สักครู่น้องรัก
ซื้อมาถึงเดือนแล้วครับไม่ถึงครับไม่ถึงอาทิตย์เลย
กูจะไปเก็บยามันอะเจมส์พี่จะไปเก็บยามัน
ได้พี่โฟกเอาเลย ผมจะขึ้นไปดูข้างบนก่อนว่ะ
โอเค อันนี้ fake พี่ fake smoke นะ
จัดไปพี่ชาย
เย้เท่เป็นสมอง
รู้จักว่าคล้ายๆ
โคตรเท่
fake แท็กซี่อะ
<laughs>
<laughs> ใช่
เฟแท็กซี่คืออะไร
ไม่เบิกเลย เป็นแค่เด็กอย่ารู้เยอะ
อัพ
มาผมตัวหนึ่งพี่โฟก
โอเค
สองตัว
เฮ้ยมันจะสวนมันจะสวนโอ้ยยิงฟรีหมดเลยพี่ฟอกมามุมนี้ยิงฟรีหมดเลย
โอเค
เฮ้ยโกดังตัวเดียวเปล่าวะ เอ็น อาร์ เนี่ยไอตัวนี้ไม่คนยิงแมนชาร์กออนฟิลน่ะ
เป็นไม่ได้ครับ ห้องน้ำตัวหนึ่ง
เดินผมโคตรเฟี้ยวอะพี่ชาย
สโมกหนาจัด
ถ้าแค่นี้ตัวเดียวมันจะกดมากเลยฮะ
โอ้โดนสามเมตรไอ้เหี้ย น่าจะโดนวงตาย
เฮ้ยลาว
น็อกพี่พก
ใช่ตัวเดียวกับพี่ปะ
เฮ้ยมันออกมาเล่นแล้วไอ้บล็อกหลัง
มันไม่ใช่ตัวเดียวแล้วโกดังอะ
เออสองตัวแล้วอย่างต่ำ อยู่ในโกดังตัวหนึ่งขวาขอบวงตัวหนึ่ง
พี่สั่งให้ อีกตัวพี่เอาคิวให้ไม่ได้วะ
อยู่หน้าผมตัวหนึ่งพี่พกมาผม
ให้ช่วยปะ พี่ช่วยก่อนเดี๋ยว
ไม่ต้องพี่
มันกลับไปยัง
ยังพี่ เดินมั้งหนึ่งเลย
ขวากูขวากู ระวังระวังอีก
เพื่อนอยู่ในโกดัง
เพื่อนมันอยู่โกดัง
ฝั่งระวังโกดังอีกฝั่ง
โกดังเหลือตัวเดียวแล้วตรงนี้สองตัวพี่ฟอก
โกดังอยู่โซนไหนอะ
โกดังอยู่ในโกดังเลยล่าสุดอะ
พี่ไปช่วยไอ้เหี้ยนั่นฉุบแล้วตัวที่พี่ยิงน็อกอะ
ใช่พี่มันอยู่ตรงม้าผมแล้วก็
ยิงฝั่งนี้ออกก็ได้พี่มีสองตัวยิงฟรีหมดเลยในสมองอะ
โอเคครับได้ได้ได้ สวย ออกซ้ายให้
ครับพี่พี่การสี่ร้อยครับ
เฮ้ยออกซ้ายสุดมันออกซ้ายสุด
เฮ้ยยังไม่ตายเหรอตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วเจมส์ดูซ้ายพี่ดูขวา
เดี๋ยวโกดังโอเคพี่ผมปั๊มยาแป๊บ
ได้ได้ เฮ้ยรอรถที่พี่ mark รถที่พี่ mark mark สี่ mark สี่
รถบนถนนเลยเลขสี่หน้าเจ็บเลย
เจมส์ออกซ้ายได้พี่รอให้
อุ้ย โอ้ผมลงไม่ทันอ่ะโทษเลยพี่พก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สู้ๆนะพี่ชาย
เย็นแค่ คุณจู
เชี่ยรอบนี้แม่ง
แบบแรงไม่ลด
รอบนี้แม่งโคตรมันไอ้สัตว์ซุนแบบ ซุนมาตั้งแต่แรกอะ
ผมก็โคตรมันเลย
ผมได้ยิงอยู่สามตัว
ตายแล้ว ผมก็สาวตัว
<laughs>
เออ
สุดยอดเลยทีมงาน